สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กันเรื่องเรื่องบิ๊กคุงแคสเกมมิ่งกับ Minecraft นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Mod Survival กันนะครับ โอ้โห ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ ยี่สิบ กว่านะครับ ถือว่าเอาคอมแดกสเปคคอมกูไปไม่เบานะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Mod Survival นะครับ เป็นซีรีส์นะครับ ซีรีส์นะ เป็น Minecraft Mod Survival ที่ชื่อ modpack ว่า โอเค เอ่อ มีชื่อว่า เอ่อ อ่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ <laughs> ลืม Diamond Dimension Mod Pack นะครับ สร้างโดย The Diamond Minecraft นะครับ ซึ่งเป็น mod ที่จะรวม mod ถึง สามสิบสาม ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเราก็จะมาเล่นสัก สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีที่จับเวลาเลยนะครับ อืม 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 อ๋อ โอเค โอเค ซึ่งตอนนี้คือคอมผมยิ่งอ่อนๆอยู่นะครับ โอเคนะครับ อือหือ ก็เลยวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Mod Pack กันนะครับ ซึ่งถ้า ถ้าแหลกอะไรไปอย่างนี้ก็ถือว่า เอ่อ ขอโทษด้วยนะครับ ซึ่ง Mod Pack นี้มี mod ถึง สามสิบสาม ตัวนะครับ ซึ่ง เอ่อ เนื้อเรื่องของ Mod Pack นี้เนี่ย เอ่อ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการ โอ้โห การเอาชีวิตรอดนะครับ แล้วก็ travel ไปใน dungeon ต่างๆมากมายนะครับ ซึ่ง อ่า ผมก็เริ่มมาด้วย bonus chest นะครับ เพราะผมขี้เกียจนะครับ โอเค เราก็จะได้ bone sword นะครับ แล้วก็ glass sword กากๆมานะครับ โอเค ดันไม่มีขวานให้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ travel ไปใน เอ่อ dungeon ต่างๆ เพื่อ เอ่อ พิชิต dungeon นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเริ่มนะครับ เป็น episode แรกนะก็คือ episode setup หรือว่า เอ่อ เริ่มขอที่พักอะไรประมาณนี้นะครับ เซนทอร์มัน spawn โคตรเยอะนะครับ เซนทอร์มีเลือดตั้งแปดสิบเลยนะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาไม้กันก่อนนะครับ นี่มันอะไรอะ โอเค Horse Lane by Wolf นี้น่าจะเป็น เอ่อ mod จาก Gravestone Mod นะครับ ชาหนึ่งก็คงขุดไม่ออก โอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้แล้วก็สร้างบ้านเบสิกกันก่อนครับ บ้านเหลี่ยมนะครับ นะ โอเค Mister Chicken ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ให้ก็เห็นได้ว่ามันเหมือนลง plugin ใช่ไหมนี่คือ mod เอ่อ The Butcher หรือ Tumbler Tree Tum Tap Treecapitator Triceratops อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ซึ่งทำให้คุณตัดไม้ทีเดียวนะครับ ล้มทั้งต้นนั่นเองนะครับ ปุ๊ โอ้โห แล้วก็ได้ sapling ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น mod ที่จะช่วยให้เราไม่มี เอ่อ ความเบื่อเกี่ยวกับ อ่า การตัดต้นไม้นะครับ ตอนนี้ไม้มีเท่าไหร่ละ มี สามสิบสี่ อันแล้วนะครับ แค่ตัดแค่สามรอบนะครับ เห็นได้ว่าขวานไม้นี่ก็ถือว่าหล่นหายไปเยอะนะครับ durability อืม นะครับ รถก็เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> durability โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตัดอีกต้นนี้ ต้นสุดท้ายนะครับ เราก็น่าจะสร้างบ้านได้บ้านหลังนึงแล้วนะครับ ซึ่ง episode นี้จะเป็น setup นะครับ หรือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับ ซึ่ง oh my god what the fuck is that The Ranger what the fuck มีเลือดสี่สิบ เรายังไม่ยุ่งดีกว่านะครับ โอเค เรามี แอปเปิล นะครับ แล้วก็ Grass Sword ซึ่ง Durability ก็น่าจะเหลือน้อยนะครับ ซึ่ง โอ้โห Mister Chicken Mister Chicken Seed โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างบ้านก่อนนะครับ ซึ่งเราได้มี minimap ด้วยนะครับ ตามที่เห็น อ่ะ ซึ่งถือว่าเรา spawn ออกมาใน world ที่ถือว่าใช้ได้นะครับ อยากรู้ว่าไอ้นี่มัน อ๋อ ทำสาม damage เหรอ ไม่ต่างจากดาบไม้นะ แต่ว่าดูถ้าจะทนกว่า Fuck you <laughs> Mister Chicken give me a food bitch โอเค thank you โอเค I'm a square เฮ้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 เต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 นี่ขนาดไป มูดดี้นี่แบบว่า โอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใสพากันสดสันยิ้มให้กันนวันเปียงใหม่ทุย โอเค รู้สึกว่าเราจะ spawn แถว flatland นะครับ หรือเปล่า อ่า ใน plain biome นะครับ plain biome แล้วก็จะมีต้นไม้ด้วย อันนี้จะเป็น forest นะครับ หรือว่าป่า โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันแถวๆป่านี้น่าจะโอเคนะ น่าจะโอเคนะ เราจะเอาสักครึ่งหนึ่งเข้าไปนะครับ เพื่อสร้างบ้าน น่าจะพออยู่นะ ไม่พอก็ไม่รู้เราว่าจะเป็นยังไงต่อนะ เฮ้ย เดี๋ยวใช้นี้ก่อน แล้วก็โอเค เอาเอาเอาไม้หายไปไหนอ๋อเฮ้ยไม้หายไปไหนวะ เฮ้ยมันแหลกเหรอเมื่อกี้ทำไมมันรู้สึกว่าคามาแล้วโอเค นะครับ ขนาดเกมโอ้โหเล่นคนเดียวนี้ยังแหลกเลยนะครับเออคือถ้าผมเปิดเซิร์ฟนี่เอา modpack นี้ลงนี่แบบว่าบางคนก็อาจจะเล่นไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งผมก็จะ ตอนเปิดเซิร์ฟเอ้ย อะไรอะ Lady Seed Yes มีอีกไหมมีอีกไหม น่าจะกินได้นะ Lady นะครับ หรือกินไม่ได้ก็ไม่รู้สินะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มสร้างบ้านกันก่อนนะครับ ถ้าถ้ามันแหลกยังไงก็ขอโทษด้วยครับคอมมันมันไม่ได้แรงนะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะวางชเดเข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งไม้ มิสเตอร์เชคแกน What you doing here โอเคตึ๊บ ตึ๊บ oh fuck oh fuck ตึ๊บตึ๊บโอเคแล้วก็แปะแปะ โอเคแล้วก็เอาตรงนี้ออกเลย อืมฮึ yes โอเครู้สึกว่าด้านบนนั่นจะเป็น dungeon นะครับถ้าเรายังมีไม้เหลือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปโดใน dungeon ข้างบนนั่นกัน นะซึ่งมาจากน่าจะมาจาก mod เอ่อ DungeonPack mod นะครับ ซึ่งเป็น mod ที่ถือว่าสุดยอดมากนะครับผมเลย ว่า mod นี้มันน่าสน modpack นี้มันน่าสนใจนะครับ โอเคไม้น่าจะเหลืออยู่แหละนะ ถ้ากบหมดก็อาจเหลือนิดเดียวแต่ว่าไม่เป็นไร กบไปก่อนนะครับหน้าต่างไม่ต้องมีนะครับไม่ต้องมีนะอากาศสดใสตอนนี้ ตอนนี้เอาชีวิตรอดนะครับ โอเค เฮ้ยน่าจะพออยู่นะไม้สี่สิบ สี่สิบเจ็ดอัน โอเค แล้วก็ต้องปิดหลังคา โอเคบ้านเบสิก fuck ไม่ถึง โอเคเราใช้ไม้นี้หน่อยก็ได้นะครับ yeah โอเค <laughs> บ้านเบสิกเสร็จแล้ว โอเคต่อไปเราก็ craft ประตูนะครับ ประตูประตูประตู โอเคแม่งโคตรแหลกอะ เนี่ยผมใช้เมาส์ธรรมดานี่เล่นไม่ได้เนี่ยมันต้องใช้เมาส์เร็วๆโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะ craft pickaxe กันก่อนนะครับอืมอืม เราก็จะเก็บ sapling sapling ไว้ก่อน seed feather อะไรเนี่ยเก็บไปก่อน โอเค โอเคเดี๋ยวเราก็จะ craft pickaxe นะครับเพื่อทำการขุดหินสักสามอันนะครับ นี่เนี่ยโอเคขุดในบ้านนี่แหละปลอดภัยนะครับ โอเค ขุด ขุดไปแนวนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของชาติเอกราช มันใช่หินหรือเปล่าวะเนี่ย มองไม่เห็นเลย คือถ้ามัน มัน มันเอามาใช้เป็น cobblestone ได้ไหม โอเค ถ้าได้นี่ก็ดีนะ ถ้าไม่ได้ก็ fuck กันนะ อืม ถ้าใช้ไม่ได้นี่ซวยมากเลยครับ cobblestone จะหายาก โอเค ยังใช้ได้อยู่นะครับ stone pickaxe อืม แล้วก็เราจะเอาไม้นี่ครับ โอเค set up เรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้อง game rule ก่อนนะครับ keep inventory true นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ set waypoint นะครับ หรือว่า add เข้าไปนะครับ fucking home <laughs> นะครับ บ้านเฮ่ๆนะครับ โอเค กดโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ freaking home ไว้แล้ว โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปสำรวจหน่อยนะ ผมว่ามันต้องน่าจะมีของดี แล้วก็มันก็น่าจะสูงอยู่พอควรนะครับ อ่าฮะ ซึ่งก็อยากได้โคด้วยนะ แต่เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน เอาด้านบนน่าจะมีพวก iron diamond อะไรนะ น่าจะมีมากกว่านะครับ อึ๊ส พาโคโปร พาโคโปร โปร และกระปิดเจโซ โอเค เราจะเริ่มไต่ไปจากจากตรงนี้นะครับ โอ้โห fuck โอ้โห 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 กระตุกขึ้นโลโก้ โอเค ประมาณตรงนี้นะครับ อืม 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 แล้วขาลงนี้จะลงยังไงวะเนี่ย ก็ไม่รู้สินะ อ๋อ ก็ได้ อ่า แต่ไม่เป็นไรครับ เราต้องขึ้นมาให้ได้ก่อน โห อีกยาวไกล เส้นทางมันอีกยาวไกลเพื่อน ตึ๊บ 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 มัน <laughs> สภาพมันเหมือนไม่ถึงสักทีนะครับ ถ้านี่เราก็ขึ้นมาสูงมากแล้วนะ ไม่ใช่ว่าขึ้นไปโดน skeleton ยิงตกลงมานี่ ชิบหาย นะครับ ตอนนี้เราสูงออกมาร้อยกว่าเมตรแล้วนะครับ จากบ้านนะครับ แล้วก็เริ่มไม่เห็นด้าน ด้านล่างแล้วนะครับ แต่เราขึ้นมาเกือบถึงข้างบนแล้ว เอ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ นั่นมันแค่ต้นไม้เคี้ยวประสาท เป็นดันเจียน โอเค โห ห่างจากบ้านมาร้อยสามสิบเมตร อืม อือหือ โอเค สวัสดี Brightness เป็นห้าสิบสองแล้วกัน โอ้ my god อ๋อ เปิดมานี่เจอเลยนะครับ อืม Sup bro how you doing? Are you fucking serious? Fuck you. เป็นอะไรที่ไม่คุ้มมากนะครับ โอเค แต่อย่างน้อยเราได้ enchant book. What the fuck? Go down bitches. It's not your turn. โอเค เราเห็น อ่า เขาน่าจะมีฟาร์มไก่ ฟาร์มหมูแกะอะไรกันอยู่แถวนี้ด้วย โอเค ในนั้นมีซอสเผ็ด ซอสไก่อยู่นะครับ ขอ ขอ ขอขอบคุณนะครับ โอ้โห ของฟรีเต็มเบย เราจะหลีกเลี่ยงก่อนนะครับ โอ้สวัสดีเพื่อน มีให้แลก <laughs> มึงนี่ กูว่าแล้วทำไมไม่มีใครชอบพวกมึง เฮ้ย อันนี้ค่อยคุ้มหน่อย เออ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะกลับมาหานะครับ ว่ายน้ำสนุกไหมครับ ไม่หนุกเหรอ เฮ้ย นั่นคุ้มนะเนี่ย อ่า โอเค ไอ้ fuck fuck you แล้วก็ตาย โอ้ โคพอดี นะครับ ขอบคุณนะที่เฝ้าโคไว้ให้นะครับ ไก่ มิสเตอร์ชิคเก้น สิบสี่ตัว โอเค อันนี้ก็คุ้มอยู่นะ โอ้โห รู้สึกว่า เนี่ย โอ้โห ดีๆนะ เอามาทำมะเขืออะไรเยอะแยะเนี่ย โห เนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไล่รูทของไปก่อนนะครับ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาหานายนะเพื่อน โอเค มันน่าจะมี diamond บ้างสิ ลบ ลบ จะโดโค ยังไม่ต้องขุดเหมืองก็ได้โคแล้วครับ โอ้โห สบายมาก อ่ะชะ ออกไป บอกออกไป เออ จะโดโค โอ้ยเจ้า Oh my god fuck you โอเค ได้ end stone ไปด้วย นี่มัน looter no เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันจะโดดาบ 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 อืม มันจะโดดาบ มันจะโดดาบ เอ้ย เพิ่งรู้ว่า looter มัน spawn ข้างบนด้วย spawn ข้างบนด้วย โอเคเดิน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 โคเดิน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 เอ้ย bucket เดี๋ยวตักน้ำลงข้างล่างดีกว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งคุยกันดิ เฮ้ยแหลก เอเอาสลักเลย สมัย protection iron สองอัน โอเค รู้สึกว่าบ้านใหญ่นี่จะได้ loot ของที่ดีกว่านะครับ ใช้ looter เปล่ากูว่าละ เราจะไม่เปลืองดาบนะครับ อืม อืม ไม่เปลืองดาบ ลงไป เออ ซับโบรโอ้ ปลาสิบสองอัน โอเค นี่จะ โอ้ ลาพิสวอร์ด เย็ดเค สมัยพันช์ โอ้โห เป็น dungeon แบบโคตรดีอ่ะ efficiency ใน stone string โอเค thank you โคเปิดมานี่ได้ของ ของเต็มไปหมดเลยครับ ยกเว้นแค่เราไม่มีเวลกับ anvil โอ้ย infinity looting oh my god silk touch อย่างเงี้ยนะครับ flame นะครับ unbreaking ด้วย <coughs> Fire protection สุดยอดเลยเพื่อน มีหมูหมากับไก่แถวนี้ โอเค แล้วก็รู้สึกว่าเราจะมีถังสองอันนะครับ เฮ้ย อย่า อย่าเพิ่งซ้ำกันในนี้ เฮ้ย ข้างในอย่าเพิ่งซ้ำกัน เออ ลงไปก่อน เอาถังนี้ไป ถังนี้ เฮ้ย ตึน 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 มัน deal damage เท่าไหร่ดาบ lapis สาม ไม่ต่างจาก bone เลยอะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็ดีลนะครับ เดี๋ยว ตกลงมาแบบยามาฮ่า โอเค เฮ้ย กู โอเค I want that go bitches I want that go ไม่ใช่ โอเค เราต้องมี pickaxe iron นะครับ ซึ่งตอนนี้ เออ พอดีเลย นะครับ รู้สึกว่าเราจะโชคดีตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ Epic Win bitches แล้วก็ craft pickaxe iron ได้เลยนะครับ แล้วรู้สึกว่าจะได้ไอ้อะไรอะ ไอ้นี่มาเยอะมากนะครับ โอเค โตครับ เรายังไม่ต้องสนครับ ทีนี้ loot ของให้หมด loot ของ เอามาทำมะเขืออะไร เก็บไว้ทำมะเขืออะไรเนี่ย โอเค นั่นคือทางที่เราน่าจะขึ้นมานะครับ No not today not today yeah not today อุ้ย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 พี่โน <laughs> ดีที่เราเก็บไว้ โอ้โห เกือบ fucking home อยู่นู่น โอ้โห fucking home อยู่นู่นแล้ว my god แล้วเราต้องวิ่งฝ่าดงมิโนทอร์ไปอะ วิ่งก็เอาก็เอาครับ เดิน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 พาเขาพากลัวโอ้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  Fuck โอเค fucking home อย่างน้อยเราจะอ้อมไป เดิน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  squid เดิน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 เอ้ย Cubot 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 เราเก็บไปด้วยนะครับ ชิ้นส่วน Cubot นี้เราจะเอาไปทำ Cubot ได้นะครับ โอ้มันตีรัวจังวะนี่ อ่าเอาขนมปังออก โอเค เอากระตุกอะไรขึ้นโลโก้ โอเค อ้อมไปครับ อย่าให้พวกมันเห็น บ้านเราอยู่นิดเดียวเองครับ โอ้โห มีแค่ creeper skeleton เต็มไปหมดเบยโอ้ shit เดิน เดิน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 จะเปิดประตูแล้วปิดประตูโอ้เย็ดเค เดิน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  เสียงเสียง spider มันรู้สึกใกล้คลืบคลานเข้ามานะครับจึ๊บไม่เสียงออกไข่เนี่ยว่ะ ไก่ออกไข่วันละฟอง ไก่วันละฟอง ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง fuck you เรายังไม่เจอแกะวันละฟอง โอเค ผมว่าเราควรจะเอาชีวิตรอดให้รอดจากคืนนี้ให้ได้นะครับ อุ้ยอุ้ย what the fuck are you what the fuck ตัวอะไร What the fuck is that What the fuck is that นั่นมันอะไร นั่นมันอะไร มันนี่มันตัวมะเขืออะไรอ่ะน่าจะมาจากกริมมอกิก้ามอดนะครับ บัญชี โห เสียง spider แม่งก็มาเต็มไปหมดเลยนะ บัญชีมีเลือดแปดสิบ ถ้ามันเป็น friendly เนี่ยก็จะดีสวัสดีเพื่อนนายต้องการมาอยู่ด้วยไหมอ่ะ อืม ดูเขามาเป็นมิตรนะเนี่ย โอ้โอ้ what the fuck Oh my god โอเค เราจะโดทอจาก spawn ไป <laughs> แล้วก็ไปเก็บที่บ้าน Yes that's how we roll yo อะไรมัน โอ้โห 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 Cubot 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 Oh sorry Mister Mister Cubot No not you not you yeah die bitches Cubot Cubot โอ้ มาจากไหน คิงมาจากไหน โอ้ยนั่นมัน camper camper อย่างนี้มันต้องฆ่าแล้ว มันชอบยิงเราตอนเราเรากำลังเผลอไม่ใช่คนละ camper Cubot สินะ Cubot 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 โอเค Hello camper ได้ดิซีและโอ้ โห เดิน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  เดิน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 โหเราต้องเก็บ camper นี่ไว้แล้วนะครับเอาเอาเป็นที่ปั๊ม emerald นะครับได้ดิซีสิบสี่อันแรก emerald หนึ่งอันใช้ได้ เจ็ดอยู่เจ็ดอยู่ นายนายห้ามตายนะเพื่อน We will be friends forever yo me me it's like a bit fuck โอเค กี่อันแล้ว สิบสองอีกสองอันเองแค่สิบสองอันเพื่อน นายจะได้เอา emerald มาให้ข้าพเจ้าได้แล้วนะ yes K โอเคซึ่ง Camping Mod นี่เดี๋ยวต้องกลับไปดูว่าเฟียมันรีวิวยังไงนะครับ เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราเซตที่นอนไว้ตรงนี้ก็ได้ตอนคืนนะครับ โอเคเฮ้ยหยุดดิจะมาแลกของนี่เอาเปล่า เอออย่างนี้สิ เออขอบคุณเพื่อนเราจะไม่ฆ่านายละกัน อ่าโอเคนี่มันแคมป์ไฟแบบไหนเนี่ยอุ้ยอุ้ยจงจงอ๋ออ๋อ อ๋อ โอเค ซึ่งมันเออผมน่าจะลง Battle Tower ไว้นะแต่ว่าไม่รู้มัน ไม่เห็น spawn เลยรอบที่แล้วที่ผมลองเล่นนี่แบบว่า spawn จนหมดเลยทำให้ world โคตร lag นะครับ ก็เลยเอ้ย ชิ้นส่วน Cube Bot โอเคมี Cube Bot ซอมบี้อยู่นะครับ เสียงอะไรมันโดนแปะแปะ โอ้ยโอ้โห มาไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเลยไม่รู้ตัวเองบ้างเลย โอเค แถวนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับโอ้โหอันนี้มีใครตายแถวนี้กัน เลสซี่ was slain by Wither โอ้โห น่าภาคภูมิใจนะเราเราโดน slain โดย creeper นี่ลาวาบ่อลาวา เดี๋ยวเก็บเห็ดไปด้วยนะครับเห็ดปีนะครับเอ้ยไม่ใช่ อ่ารู้สึกว่าเรามีถังงานไม่ใช่เหรออ๋อใช่เราทิ้งไปแล้ว โอเค อืมอย่าบอกนะว่าตัวอุ้ยชิต นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมียูกิโอนะ โอ้โห ยูกิโอนะเลยเหรอ ยูกิโอนะเลยนะ ยูกิโอนะนี่มันผีหิมะไม่ใช่เหรอครับ อ๋อฮะ อืม มันอยู่ไม่ได้อย่างนี้รู้สึกว่าจะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพบกับกังนัมสไตล์ ไม่ใช่ผิดผิดเรื่องครับ นี่มันนี่มันอย่างนี่ นี่เซตไว้ก่อน เอ่อ เซตไว้ว่า dungeon แล้วกัน นะครับ อย่างนี้เดี๋ยวถ้าลืมนี่แย่นะครับ dungeon หนึ่งนะครับ โอเคเบย โอเค เดี๋ยวจะไปดูว่าในนี้มีอะไร นะครับ มันเป็นดัน spider เอ้ย ซอมบี้ นะครับ ดันซอมบี้ โอเค เรามีดาบ lapis ของเราอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวลง mod Sword Art ดีกว่า อืม ตาม skin เรานะครับ โอ้โห ตรงหน้า ตรงหน้า โอเค What the fuck เพื่ออะไร เพื่ออะไร เธอถึงทิ้งฉันไป ไม่ใช่ ใครมันมา loot ของไปแวะ อ่า นี่น่าเป็นหมู่บ้าน Farlander นะครับ ซึ่งกูยังไม่เห็น Farlander สักตัว นะ กูจะเอาฟูเนนมึงไปแล้วกันนะ บ๊ายบาย โอเค ซึ่งข้างบนเนี่ย อ่า รู้สึกจะเป็น โอ้ my god สวัสดีเพื่อน How you doing bro โอ้โห รูปี รูปี หมายถึงรูปี้ หมายถึงรูบี้นะครับ โอ้โห อย่าคิดหนัก อย่าคิดมาก อย่าคิดมาก นะ Farlander มาหาอาหารแล้วเพื่อน <laughs> มี Emerald แลกรูปี้ไหมครับ Emerald นี่เราแบบปั๊มได้อะนะ มากินไก่ก่อน โอเค จะได้วิ่งได้เตอเตอเตอโอเค นี้เราจะ explore world ไปก่อนนะครับ วันแรกเราไม่เอาอะไรมากนะครับ โอเค ดูซิว่ามันคือผมยังไม่ชินกับ mod ใน modpack นี้เลยนะครับ เฮ้ย pumpkin โอ้ของ rare ของ rare ของ rare ต้องเก็บนะครับ อย่างนี้มันต้องเก็บแล้ว gotcha โอ้ยจะอ๋อเกือบตก นี่เราอยู่ biome อะไรอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ biome taiga แล้วก็ ice plains แล้วตอนนี้ อ๋อ มันไม่มี dungeon เหรอ มันน่าจะมี ผมว่าผมลง Underground Biome ไว้นะครับ เรื่องนั้นน่าจะเป็น jungle นะครับ อ่าฮะ dungeon หนึ่งให้เป็นหิมะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเซตอีกอันไว้ที่นี่เลยแล้วกันนะ เผื่อเราจะมาหาอะไรใน jungle เอ่อ พูดไม่ทันขาดคำนะครับ จะเจอคล้ายๆ dungeon นะครับ จะปีนขึ้นไป ทำไมมันไปมันไต่เถาวัลย์ไม่ได้เหรอวะ หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับ ถ้าเออใครอยากสนสนใจ modpack นี้นะครับ ให้สามารถ Download ได้ใต้ description นะครับ อ่า โหลดจาก Tekkit เอานะครับ โอเค มันจะมีอะไรพุ่งออกมาไหม ไม่มีนะ แปะ ว้าว Sup bro โอเค โห วันแรกเปิดมาได้ของดีครับ แต่ไม่มี ไม่มีเวลมันก็ไร้ประโยชน์อันนะ โอเค ซึ่งดูเหมือนของจะไม่ใช่ว่าหายากนะครับ แต่ diamond นี่น่าจะหายากอยู่พอควร โอเค เดี๋ยวเราจะเซตตรงนี้ไว้ว่า jungle นะครับ เผื่อเราจะมาหาที่ jungle นะครับ at J N G G L E เหรอ <laughs> ลืมวิธีเขียน jungle โอเค เขียว เขียวครับ เขียว มันเหลือง เขียว โอเค เรียบร้อย jungle โอเค นะครับ ผมว่าสำหรับวันนี้น่าจะถ่ายมาครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ อ่า หรือไม่ก็ ยี่สิบ แล้วนะครับ โอเค อ๋อ ไม่ตายสักทีวะ อ๋อ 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 โอเค ตายสักที โอเค โอเค โอ้ ทำไม minimap เป็นอย่างนั้น โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันนะ นี่เป็น episode setup หรือว่าทำความรู้จักกับ The Diamond Dimension Mod นะครับ หมายถึง Mod Pack นะครับ โอเค ซึ่งก็นี่จะเป็นวันแรกของเรานะครับ อ๋อ ถือว่าเริ่ม เริ่มต้นมาได้ดีนะครับ อ่า ก็จะมีตัวปั๊ม Emerald อยู่ตรงนี้ แล้วก็บ้านเราก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมี Enchant Book เต็มมากมายนะครับ อ่า ถือว่าเริ่มมาได้ดีมากนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ นี่ นี่ที่เราตายใช่ไหม กูว่าแล้ว ใช้นี่ขุดได้ไหม จริงๆของมันต้อง drop ออกมาเนาะ มันไม่ไม่ drop โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กัน โอเค อ่า ผมนฤมิตคุงนะครับ เจอกัน part สองนะครับ กับ The Diamond Dimension Mod Pack นะครับ โอเค ไปแล้วครับ bye